แนะนำบท Al Fil บท Al Fil เป็นบทมักกิยะห์มีห้าโองการที่กล่าวถึงเรื่องเจ้าของช้าง ขณะที่พวกเขามุ่งไปเพื่อทำลาย อัลกะบะห์ดังนั้นอัลลอฮ์จึงตอบโต้แผนการของพวกเขาด้วยการสังหารพวกเขาอย่างราบคาบ และทรงคุ้มครองบ้านของพระองค์จากการเข้ายึดครองและการล่วงละเมิด และทรงให้ไพร่พลมาทำลายกองทัพของ อับรอฮะ อัลอัชรอม เป็นสองเท่าทวีคูณ คือนกที่หอบก้อนหินก้อนเล็กๆอยู่ที่ขาและจะงอยปากของมัน แต่ถ้าว่ามันสามารถทำลายและฆ่ายิ่งกว่ากระสุนทำลายซะอีกจนกระทั่งอัลลอฮ์ทรงทำลายล้างพวกเขาจนหมดสิ้น และนั่นคือเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญในปีเกิดของมุฮัมมัดอิบนุอับดุลลอฮ์คือในปีคริสตศักราชที่ห้าร้อยเจ็ดสิบ และนับได้ว่าเป็นเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ครั้งยิ่งใหญ่ที่บ่งชี้ถึงความสัจจะแห่งการเป็นนบีของท่าน
بسم الله الرحمن الرحيم.
ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาผู้ทรงเมตตาเสมอ
ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل.
เจ้าไม่เห็นดอกหรือว่าพระผู้อภิบาลของเจ้าได้กระทำกับพวกเจ้าของช้างอย่างไร พระองค์ไม่ได้ทรงทำให้แผนการของพวกเขาสูญสิ้นดอกหรือ
وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل.
และได้ทรงส่งนกเป็นฝูงๆลงมาบนพวกเขามันได้ขว้างพวกเขาด้วยหินที่ทำด้วยดินแข็ง
فجعلهم كعصف مأكول.
แล้วพระองค์ทรงทำให้พวกเขาเป็นดั่งเช่นใบไม้ที่ถูกกัดกิน